ับสบายดีเนาะมัอนี่อยู่กับคอ่อยอาร์อารุ่นเนาะมัอนี่เคยซิมารีแอคชั่นเพลงยากเอ้ยมัอนี่เคยซิมารีแอคชั่นเพลงคาดองโคตรแพงเนาะเป็นของบิก๊กไนหรือว่าแบกืนเองเนาะอ่าเป็นจังไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่อง u t u b e ของค่อยหนำเด้อะจะชุบผ้าทิ่ใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจค่อยหนำเนาะขอขอบใจเนาะอยาไปลุยกันเลย ุณมองคุณรู้ไหมที่ผมนําคุณมาฮอดวิละบุรีนี้คือผมจะมาสู่ขอคุณทุกผมอยากรูว่าค่าดองคุณนั้นมันสําใดค่าดองประมาณสองร้อยล้านคับตื้อสิบบาทคัสิบบาทตื้อค่าดองสองร้อยล้านทําสิบบาทตื้อใช่ค่าดองคุณโคตรแพง,งผมแต่งไม่ได้ดอกหลุดในผมไม่ได้ด กเป็นเาลเาหัวกัน่ีเ่ระมานั jaar jaar ้นะครเป็นคำาของเฮาเาตลกูขาดองคงเจ้านั้นโทแทนลุให้ผบอได้บแกมแดงกูขาดองคงเจ้านั้นโทแทนงมีวันที่จะได้เจ้านั้นมาวงแค ไอโบ้ได้บอกคนเดียวพราะไอจบมาเจ้านั้นมาเป็นเทไอเป็นลูกสาวนาบอแม่ลูกเศรษฐีถ้าเจ้ามาคุกกับไอเจ้าจะพอเลยจิตไอจะเหตุทุกอย่างเพื่อให้เจ้าสบายใจถ้าเจ้านั้นลูกตาดองไอขอบอกจะเปย์ไปอยากให้เจ้าเปิดใจถ้า คงม่มีวันที่จะได้เจ้านั้นมาควงแคขใเ้บอได้คับี่ก้ไอคุณแต่บัปโลโลก็ไอมันมีแต่ควนละน้องยักได้จากโตไอหักคักไอมันเททยาปุยไอมันโนก็ไอบูแมนคนรวยกิโดนไอฮัลจันเป็นใจคือมางั้นพัฒนาไอน้อยในเดยวบอกให้แมนไม่อก็ไอมันเจ้า โคตดแทงลู้เทพพผมบบ้ได้โก้แก้มแดงโอคาดองคงตอนนั้นโคตดแทงพุงโบอกมีวันที่จะได้เจ้านั้นมาขวางแครอยากเป็นลูกเคยพผเจ้าแหงอนากำลังสนันแต่เศร้าจนโตดแหลงต็มีเวลาไปกินเท่แทง จบลงไปแล้วน้สำหรับเพลงกระดกโคตรแพงตัวมวนหลเป็นนากิกาติดไลน์ตัวติดตามต้องอย you know, ู่ทุกขนณผู้เพื่อเจะไดใจด้ีิตนี่จบเพลงตอนนี้เนาะสมัย